มาต่อคลิปสองกันนะคะ คลิปสองนะคะของแม่ค้าออนไลน์นะคะ แม่ค้าออนไลน์ไร้สต็อกอ่าเห็นไหมบอกว่าไร้สต็อกใช่ไหมคะ คืออะไรอ่าคือนะคะอันดับแรกของการนะคะของการที่คุณจะขายของกับเราเนาะคุณเปิดเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะเท่านั้นนะคะซื้อครั้งแรกเท่านั้นเพื่อเป็นการเปิดบิล เสร็จแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะ ต่อไปนะคะพอขายตรงนั้นนะ สองพันห้าร้อย บาทนั้นหมดแล้วนะ คุณไม่ต้องซื้ออีกแล้ว คุณไม่ต้องสั่งซื้ออีกแล้ว คุณซื้อที่ไหนรู้ไหม คุณจะได้รับเว็บไซต์ไปฟรีๆเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เป็นชื่อของคุณนะคะ และในเว็บไซต์นั้นคุณก็จะสามารถนะสั่งสินค้านะคะ ส่งเข้าถึงคุณนะคะ และโอ้ยเว็บไซต์ของเราเป็นเว็บไซต์อัจฉริยะมากๆเลยนะคะทำหน้าที่ทุกอย่างแทนเรานะคะ เป็นทั้งแหล่งความรู้สารพัดเลยนะคะ ในนั้นบรรจุคอร์สหลักแสนเลยนะคะ คอร์สหลักแสนหลักล้านเลยนะคะ ในนั้นบรรจุคอร์สไว้เยอะมากและที่สำคัญเนาะ ในเว็บไซต์นั้นนะคะ ในเว็บไซต์นั้นเรายังสามารถสั่งสินค้าให้ไปส่งลูกค้าโดยที่เราไม่ต้องแพ็คของนะคะ ไม่ต้องไปส่งของนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า แค่จิ้มในเว็บไซต์นะคะ และเราก็ให้บริษัทจัดส่งให้เราเรียบร้อยเลย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ในเว็บไซต์นั้นอัจฉริยะมากจริงๆนะคะ มี ไลน์ Noti นะคะ ไลน์ Notify เสมือนเลขาส่วนตัวให้เราเลยนะคะ จะบอกเราทุกครั้งเลยนะคะ ที่มีการเข้าไปในเว็บไซต์ของเรานะคะ และก็มีการขายสินค้าอะไรไปเท่าไหร่นะคะ มีการ มีใครสั่งสินค้าไปเท่าไหร่ส่งไปที่ไหน บอกเราหมดเลยนะคะ จะมี ไลน์ Noti แจ้งเตือนเรา และที่สำคัญเนาะ ที่สำคัญคืออะไรอ่าในเว็บไซต์นั้นนะคะ เป็นตัวช่วยเราที่ดีมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่ค้าออนไลน์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ในการทำคอนเทนต์ใช่ไหมคะ ในการที่จะมีภาพสวยๆเนาะ ที่จะเอาไปโพสต์ใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ในเว็บไซต์ของเรามีให้อีกแล้วเห็นไหมอัจฉริยะจริงๆเลยนะคะ ในเว็บไซต์ของเราตรง Content of the Day นะคะ สามารถเข้าไปเอารูปเอาคลิปนะคะ เอาทั้งเขาเรียกว่าคอนเทนต์เลยนะคะ Copy ไปได้เลยนะคะ เห็นไหมไม่สงวนลิขสิทธิ์เลยนะ เท่านั้นยังไม่พอนะ ตรง Content of the Day ใช้ได้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ และมีปัญหาเออมีปัญหาอยากเรียนรู้ ในนั้นก็มีสอนทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งยิง ad ทั้งสารพัดเลย และที่สำคัญมีคุณหมอนะคะ มีคุณหมอมาสอนเราเรื่องผลิตภัณฑ์ถามตอบเรื่องผลิตภัณฑ์ได้ทุกอย่างโอ้ยบอกไม่หมดเลยนะ ยังไม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมี คลิปที่สามต่อนะคะ เพราะว่าเยอะมากอัจฉริยะจริงๆเห็นไหม